ทำไมทหารบกไทยถึงต้องระวังยุทธวิธีการโจมตีของกัมพูชา อย่างแรกเลยนะครับในคลิปของคุณวัฒนานานุ่วมเคยมีการเปิดเผยแล้วว่ากัมพูชานั้นใช้วิธีขุดอุโมงค์แบบนี้ คือเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าช่วงหลังเนี่ยกัมพูชาเนี่ยหันมาใช้ยุทธวิธีแบบ Tunnel Warfare แบบในเวียดกงเก่าก็คือการหลบตามอุโมงค์หลบตามถ้ำหินต่างๆ เพราะช่วยลดความเสียหายจากปืนใหญ่จรวดและ F-16 ของไทยนะครับ ซึ่งก่อนที่กัมพูชาจะเปิดการโจมตีฝั่งไทยเนี่ยก็จะทำแบบนี้ก็คือขุดบังเกอร์ต่างๆไว้นั่นเอง เพื่อเตรียมรองรับการโดนโจมตีจาก F-16 ของฝั่งไทยนะครับ โดยอย่างแรกกัมพูชาจะใช้โดรนคามิกาเซ่นะครับที่ซื้อจากจีน โดยเป็นรุ่นที่เรียกว่าโจ UAV ซึ่งโดรนรุ่นนี้มีขีดความสามารถในการสำรวจภูมิประเทศต่างๆได้ สามารถมองเห็นกำลังของทหารไทยได้บางส่วนนั่นเอง โดยอย่างแรกกัมพูชาจะใช้โดรนพลีชีพติด RPG ในการระดมโจมตีแบบสุ่มตามแนวต่างๆ เพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวของทหารบกไทย และหลังจากนั้นกัมพูชาจะใช้ BM-21 บางส่วนทำการระดมยิงแบบ barrage fire ใส่กองทัพบกไทยนั่นเอง ซึ่งที่ตั้งของ BM-21 ก็จะถูกเปิดเผยนะครับ และหลังจากนั้นระบบปืนใหญ่ของฝั่งไทยก็จะทำงานนะครับทำการคำนวณวิถีโค้งในการยิงกระสุนปืนใหญ่ ไปทำลาย BM-21 ของกัมพูชาที่ทำการยิงมานั่นเอง ซึ่งระบบอาวุธ BM-21 ก็จะโดนทำลายไปนั่นเอง และหลังจากนั้นทหารกัมพูชาก็จะเอาอาวุธจรวดต่างๆนะครับขึ้นมาจากอุโมงค์ใช้ยุทธวิธีแบบนี้ในการระดมโจมตีแนวตั้งรับของไทย เมื่อยิงเสร็จแล้วเนี่ยก็ถอยอาวุธต่างๆนะครับกลับเข้าอุโมงค์หรือถ้ำหิน เพื่อลดความเสียหายที่ F-16 จะมาทำลายได้นั่นเอง โดยในครั้งนี้กัมพูชาจะใช้ยานพาหนะหลายรุ่นเช่นดงเฟงเมชินนะครับหรือ CSK 181 ที่ซื้อจากจีนเนี่ยนะครับที่ทำการติดเซ็นเซอร์จากโดรนได้ โดยใช้โดรนเนี่ยในการปรับตำแหน่งการยิงแบบเดียวกับที่รัสเซียใช้ในสงครามรัสเซียยูเครนนั่นเอง โดยกัมพูชาจะใช้เซ็นเซอร์แบบนี้นะครับในการร่วมปรับตำแหน่งการยิงกับปืนใหญ่นั่นเอง และหลังจากนั้นกัมพูชาจะใช้ปืนใหญ่ทั้ง SH1 SH2 ในการระดมยิงแนวตั้งรับของไทยนะครับ และจะใช้ระบบปืนครกอัตโนมัติที่ติดตั้งบนยานพาหนะนะครับที่กัมพูชามีใช้จากจีนเนี่ยนะครับทำการติดตั้งปืนครกที่ยิงอัตโนมัติได้แบบนี้ เพื่อเมื่อทำการยิงเสร็จแล้วก็ใช้ยุทธวิธี Shoot and Scoot ยิงเสร็จแล้วก็ถอยปรับตำแหน่งการยิงเพื่อลดโอกาสที่ฝั่งไทยจะตอบโต้ได้นั่นเอง โดยครั้งนี้กัมพูชาจะใช้จรวดหลายลำกล้องแบบ 122 MLRS นะครับที่ติดตั้งบนรถบรรทุกทางทหารแบบนี้ได้ มีขีดความสามารถเทียบเท่ากับ DTI 2 ของไทยนะครับ และหลังจากยิงแล้วก็จะปรับย้ายตำแหน่งเพื่อลดการโดนทำลายจากฝั่งไทย